I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อย่าหาทำอีก สแตนคอลมอร์ติงแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนนะครับไม่ให้เกียรติราฟาเอลเบนิเตสเตือนสติแฟนหงส์สแตนคอลมอร์ยอมรับนะครับว่าไม่ปลื้มเท่าไหร่นักที่แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนไม่ให้เกียรติราฟาเอลเบนิเตสระหว่างเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดล่าสุดโดยบอกว่าคนระดับราฟาเอลเบนิเตสนะครับควรได้รับความเคารพมากกว่านี้สแตนคอลมอร์กับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลตำหนินะครับบางส่วนที่ไม่เกียรติราฟาเอลเบนิเตสระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หงส์แดงบุกไปชนะเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง ถึงสนามกูดิสันพาร์คเมื่อวันพุธที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยเบนิเตสถือว่าเป็นขวัญใจคนหนึ่งเลยนะฮะของเหล่าสาวกแฟนบอลเดอะค็อปและลิเวอร์พูลจากที่เขาเคยพาทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพยูฟ่าซูเปอร์คัพและชาริตี้ชิลด์อย่างละหนึ่งสมัยโดยเขาก็ยังเคยช่วยงานทางด้านการกุศลให้กับเมืองลิเวอร์พูลอีกด้วยแถมเขาก็อยู่กับทีมลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลานานราวถึงหกปีเลยทีเดียว แต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเบนิเตสได้ตัดสินใจรับงานคุมทีมเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองของลิเวอร์พูลโดยมันมีทั้งเดอะค็อปที่ไม่โอเคกับเรื่องนี้และคนที่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรขณะเดียวกันในเกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมามันก็มีแฟนบอลทีมเยือนบางส่วนร้องเพลงว่าราฟา at Devil ซึ่งมันแปลเป็นไทยได้ว่าให้ราฟาเอลเบนิเตสคุมทีมต่อไปโดยมันเป็นการพูดเชิงเย้ยหยันว่าราฟาเอลเบนิเตสทำผลงานกับเอเวอร์ตันได้แย่จนทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลกลุ่มนั้นอยากให้ราฟาเอลเบนิเตสอยู่คุมทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินไปนานๆนั่นเอง โดยสแตนคอลลิมากล่าวว่าผมไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลยแฟนบอลลิเวอร์พูลถือเป็นคนที่มีอารมณ์ขันสูงสเกลเซอร์ถือเป็นกลุ่มคนที่มีอารมณ์ขันเป็นอย่างดีดังนั้นผมเลยต้องขออธิบายให้ชัดเจนสักหน่อย สื่อเรื่องที่ว่าตนกำลังจะพูดถึงว่ามันเป็นเรื่องที่จริงจังไม่ใช่การพูดแบบเอาฮาจนคนอาจเอาไปตีความผิดๆแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเดินทางไปตามเชียร์ทีมเป็นกลุ่มก้อนใหญ่อยู่เสมอไม่ว่าลิเวอร์พูลจะลงเล่นที่ไหนก็ตามแต่ประโยคที่ว่าราฟา at Devil ผมน่ะเคยได้ยินมาจากผับมาก่อนนั้นแล้วและผมก็ได้ยินคนที่ดื่มเบียร์ร้องเพลงนั้นกันนะครับโอเคแล้วว่าทีมของคุณกำลังนำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งแต่ไม่เอานะราฟาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้มีความฝันที่ดีในอิสตันบูลเชียวนะผมคิดว่าราฟาสมควรได้รับความเคารพมากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ โมซาลาห์บอกใบ้ในการต่อสัญญาฉบับใหม่หลังตั้งเป้าทำลายสถิติการยิงประตูของเทอร์รี่องลีลงให้ได้ก่อนที่ตัวเขาจะเลิกเล่น โมซาลาห์นะครับสตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นมีเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลอยู่เสมอ และเป้าหมายของตัวเขานั้นก็คือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเอง และต้องการถูกจารึกชื่อเอาไว้ในวงการฟุตบอลให้ได้มากที่สุดนะครับหลังจากเมื่อไม่นานมานี้โมซาลาห์เพิ่งทำลายสถิติเป็นนักเตะแอฟริกันที่ยิงประตูได้มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเป็นการทำลายสถิติเก่าของดิเดียร์ ดร็อกบาที่เคยทำเอาไว้หนึ่งร้อยหนึ่งประตูลงได้ได้อย่างหมดจดนะครับ โดยฤดูกาลนี้ครับโมซาลาห์กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึงสิบสามลูก กับอีกหกแอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ โดยหากย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนในช่วงเวลานี้เทอร์รี่ อองรีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มระดับโลกโดยอองรียิงได้สิบเอ็ดประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์ให้กับอาร์เซนอลซึ่งถือว่าเป็นรองโมซาลาห์อยู่นิดหน่อยแต่ในฤดูกาลนั้นนะครับอองรีคว้ารางวัลรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกได้เป็นผลสำเร็จจากการยิงไปทั้งหมดยี่สิบห้าประตูในลีกและตอนนี้โมซาลาห์ก็ยิงไปแล้วถึงสิบสามประตูนั่นมีโอกาสที่จะทำลายสถิติของอองรีในฤดูกาลนั้นได้เช่นเดียวกันหลังต้องการอีกเพียงแค่สิบสองประตูจากเกมการแข่งขันที่เหลืออยู่อีกมากกว่ายี่สิบนัดนะครับโดยทางโมซาลาห์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลโดยระบุว่าตอนนี้เป้าหมายของผมมีเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นก็คือการยิงประตูให้ได้มากที่สุดและประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลเท่าที่จะทำได้แต่ผมก็ยอมรับว่าผมมีเป้าหมายส่วนตัวเช่นเดียวกันนั่นก็คือการทำลายสถิติการยิงประตูสูงสุดของเทอร์รี่ อองรีและผมตั้งสถิตินี้ให้เป็นเป้าหมายของผมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วผมโตมากับยุครุ่งเรืองของเทอร์รี่ อองรีกับอาร์เซนอลตอนนั้นผมยังเด็กและผมก็มองว่าอองรีก็คือกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกในเวลานั้นและการยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆและตอนนี้เป้าหมายของผมก็อยู่ไม่ไกลมากเพราะผมเพิ่งยิงประตูได้เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดประตูเท่านั้นแต่นั่นคือสถิติตลอดกาลในอาชีพการค้าแข่งของอองรีและผมยังมีเวลาอีกมากในการทำลายสถิตินั้น แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำได้นะครับเพราะอย่างน้อยผมจะต้องยิงให้ได้ฤดูกาลละยี่สิบลูกถึงจะทำลายสถิตินี้ได้ในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า จากคำพูดที่ออกมาจากปากของโมซาลาห์ครั้งนี้นะครับทำให้หลายฝ่ายมองว่าการที่ตัวคนนั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้แบบนี้แน่นอนว่าเขาก็ต้องอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปจนเลิกเล่นดังนั้นนะครับอาจจะเป็นคำบอกใบ้เกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาใหม่ของโมซาลาห์ไปในตัวว่าเขาต้องการค้าแข่งอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปและมีเป้าหมายในการทำลายสถิติต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลคงพอที่จะมั่นใจได้แล้วนะครับว่าโมซาลาห์คงไม่มีทางย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ โอเว่นเจิมแชมป์เชื่อหงส์ลิเวอร์พูลผงาดชิวแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไมเคิลโอเว่นนะครับยกหงส์ตัวจริงเรือแข็งแกร่งกว่าสิงห์ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มาครอบครองได้สำเร็จ โดยสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังเข้มข้นสุดๆโดยเฉพาะสามทีมหัวตารางอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักมีแต้มกันไม่ห่างมากนักอย่างไรก็ตามโอเว่นเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นลิเวอร์พูลที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษโอเว่นกล่าวว่าผมคิดว่ามันยากนะที่จะเดาว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ผมคิดว่าการลุ้นแชมป์จะดำเนินต่อไปจนถึงเดือนพฤษภาคมดูจากผลงานของสามอันดับแรกแล้วนะครับแชมป์คงไม่หลุดไปจากนี้หรอกผมคิดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้แข็งแกร่งกว่าเชลซีแต่เชลซีก็มีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและมีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยม มันจะออกไปหน้าไหนก็ได้แต่ผมขอเลือกลิเวอร์พูล จอห์นบาร์นชี้หงส์ไม่จำเป็นต้องเสริมแนวรุกเพิ่มเติมแล้วจอห์นบาร์นนะครับอดีตแข้งของลิเวอร์พูลมองว่าสโมสรเก่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อแนวรุกมาเพิ่มเติมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ หงส์แดงต้องเสียสองกองหน้าตัวเก่งนะครับโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ เก้า มกราคมซึ่งหากทีมชาติทั้งสองทีมทำผลงานได้ดีก็อาจจะต้องลากยาวจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งสร้างความกังวลให้กับบรรดาแฟนบอลแนวรุกที่มีอยู่จะเพียงพอหรือไม่ อย่างไรก็ตามทางจอห์นบาร์นเองก็มองว่าขุมกำลังที่มีอยู่นั้นสามารถทำหน้าที่แทนได้และทีมก็ไม่ต้องไปทุ่มเงินก้อนโตเพื่อหากองหน้าที่จะหลุดไปเป็นตัวสำรองเมื่อทั้งสองแข้งกลับคืนมา ลิเวอร์พูลไม่มีความจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นในแนวรุกหรอกเพราะพวกเขามีทั้งโจต้าโอริกี้เฟอร์มิโนทาคุมิมินามิโนะจอห์นบาร์นกล่าวผ่านโบนัสโค้ดเบ็ด คุณไม่ต้องไปเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีแค่ตัว หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมนี้ถ้ามันไม่ได้ดีกว่านักเตะที่คุณมีอยู่ภายในทีมมันไม่ใช่แค่เรื่องหาใครสักคนในขณะที่ซาร่าและมาเน่ไม่อยู่คนที่เข้ามาและเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลในขณะที่รู้ว่าเมื่อซาร่าและมาเน่จะกลับมาพวกเขาก็จะหลุดไปเป็นแค่ตัวสำรอง เอียนรัตอยากเห็นโกเมสอยู่สู้กับหงส์จนจบซีซั่น เอียนรัตนะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลอยากเห็นโจโกเมสอยู่สู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีมต่อไปท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ สตีเวนเจอราร์ดนะครับอดีตและเก่าที่ปัจจุบันคุมสโมสรสิงห์พังงาดแอสตันวิลล่ามีข่าวว่าอยากเสริมแนวรับโดยล็อกเป้าหมายมาที่โจโกเมสที่ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทีมภายในซีซั่นนี้หลังได้รับอาการบาดเจ็บหนักและพักยาวมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้ว่าเอียนรัชจะมองว่าโจโกเมสจะช่วยให้สิงห์ผงาดแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยแต่อยากเห็นแข้งรุ่นลูกอยู่สู้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปมากกว่า ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมจะเริ่มมีอย่างต่อเนื่องอย่างที่เป็นมาในช่วงของปีนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากแอนฟิลด์ก็คือโจโกเมสที่ต้องดิ้นรนเพื่อโอกาสลงเล่นในฤดูกาลนี้หลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วเอียนรัชกล่าวกับ เกลลิงส์ ดอท คอม เห็นได้ชัดเจนว่าสตีเวนเจอราร์ดสนใจที่จะดึงโจโกเมสไปอยู่ที่อาร์เซนอลวิลล่าและผมก็มองเห็นว่าทำไมเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเขาจะทำให้สิงห์ผงาดอาร์เซนอลแกร่งขึ้นนั่นคือสิ่งที่สตีวีจีคิดอยู่ในใจแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลก็ควรที่จะรั้งเขาไว้มีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอยู่เสมอเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนใกล้เข้ามาและมันยากมากที่จะรู้ว่าเชื่ออะไรดีแต่ผมไม่เห็นว่าลิเวอร์พูลจะต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมมากนัก จากมุมมองของโจผมคิดว่าเขาคงเริ่มคิดถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แล้วเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์นาเมนต์แมตช์แต่เขาจะต้องลงเล่นอย่างต่อเนื่องถ้าหากอยากจะไปที่กาตาร์แต่เขาได้ลงเล่นอีกสัก สองถึงสาม เกมเพื่อกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งผมก็ยังมองว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของลิเวอร์พูลชุดนี้ เราแต่ต้องดูมันว่าจะดีแค่ไหนสำหรับเขาแต่ผมคิดว่าเดือนมกราคมยังเร็วไปสำหรับเขาที่จะย้ายเพราะสำหรับผมแล้วเมื่อเขาฟิตเต็มที่เขาก็คือกองหลังระดับโลก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สาม ธันวาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ